แคร์บ้างอะไรบ้าง FC โผล่เตือนแน็กชาลีกลาง IG เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับหวั่นใจว่ารักจะไม่ยืนยาวเลยแหละค่ะสำหรับคู่รักใหม่ของวงการบันเทิงอย่างแน็กชาลีและเก๋ไก่ณัฐนิชานามวงศ์หรือเก๋ไก่สไลเดอร์หลังในวันเกิดของเก๋ไก่เจ้าตัวได้มาระบายความในใจถึงแน็กเบาๆว่า รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่แน็กบอกเองว่าจะไม่มีของขวัญวันเกิดให้แม้จะเป็นวันพิเศษที่มีปีละครั้งก็ตามแถมยังไม่หวานจนเจ้าตัวพูดออกมาเป็นเสียงสั่นเลยว่าเก๋ไม่ค่อยมีความทรงจำดีๆกับพี่เลยถ้าคนเป็นแฟนกันคู่รักเขาต้องไปเที่ยวสร้างความทรงจำด้วยกันงานนี้จึงทำให้แฟนๆแห่เตือนเลยว่าหนุ่มแน็กน่าจะต้องมีการปรับตัวบ้างแล้วและทนไม่ไหวถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เตือนกลาง IG เลยว่าแต่อยากให้แน็กปรับเข้าหาน้องบ้างเมื่อคืนดูไลฟ์สดล่าสุดน้องให้ป้อนนิดนึงก็ไม่ป้อนไม่ให้ของขวัญไม่พาไปเที่ยวไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรใดๆทั้งสิ้นเอาจริงนะผู้หญิงต้องการสิ่งนี้มากๆไม่ต้องพิเศษหรือหรูหราแต่มันก็ต้องมีบ้างนะบางทีอะเมื่อคืนบางคำพูด shot feel มากยิ้มแห้งเลยจ้าแต่เชียร์ให้รักกันนานๆมั่นคงตลอดไปค่ะแต่ใส่ใจ take care เก๋นิดนึงนะกลัวเก๋ไก่จะหนีแน็ก ท่ามกลางแฟนๆที่บอกเลยว่าแน็กพูดไว้ว่าจะไม่โชว์หวานหน้ากล้องเด็ดขาด หลังกล้องสองคนเขาอาจจะหวานน้ำตาลเรียกยากก็ได้ค่ะใครจะไปรู้เนอะขอให้เป็นอย่างนั้นด้วยเถิดค่ะอย่าลืมสูตร222ให้น้องด้วยนะคะพี่แน็ก งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาเตือนด้วยความหวังดีเลยแหละค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการและมันน่าจะต้องมีบ้างไม่อย่างนั้นเก๋ไก๋อาจจะหนีไปก็ได้เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้แน็กเก๋ไก๋ด้วยนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปเนอะ